สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้ แจ่วมะกอกพี่น้อง อาหารบ้านๆ แกงก็ไม่ได้พี่น้องแกงไก่ใส่ปีค่ะ มันเต็มจอก่อน ไก่ย่าง เอาเลย อืม แจ่วมะกอกก็แซ่บๆ อืม อร่อยมีตับด้วย ไก่บ้านนะพี่น้อง ไก่บ้าน อืม ตับ อืม คือจะกินแต่เฮิง พอครัวบ่อยากออกกองพี่น้องอะ อืม แซ่บคัก อืม กรอบๆ ข้างนอกกรอบๆพี่น้อง ข้างในนิ่มๆ เนื้อนุ่มๆ อย่าบอกได้ว่าอิ่มนะ อืม แซ่บแฮง แกงใส่หัวปีก็มีจ้า แต่อยากกินย่าง กินย่างมากกว่ามันไม่ได้กินเหิงอะ คุยแก้วพี่น้อง อืม อืม <laughs> อืม ไปล้างมาแอปเปิล ใส่มันเลยจ้ะ
เบิดแหละ
<laughs>
เนี่ยมันมื้อกินผู้เดียว
อืม น่าอร่อยมากเลยค่ะ
เอาตัวกินของแซ่บ
อืม
ของมันเท้า
เรากินมาได้อะ
บัดนี้เขาห้ามกินหัวไก่
ไม่พ่ายไปค่ะ
ก็ครับ กินละ กินน้ำลงไปละ
กินแม่ไก่ ย่างให้ซื่อๆบ่เดี๋ยวนี้กินไหม
โอ้ยอยากให้ซื้อได้อิ่มละ
เอ้า บ่ได้ต้องกินเอานี่ นี่อกนี่ อกมันนี่พี่น้อง
ไว้ครับปั่นน้ำมันเช้า
บ่เบิดจักเทื่อแล้วอันนี้นะสามมื้อสามคาบแล้ว
เจียว
แต่แสงไฟมันก็เลยเฮ็ดให้ ดูมืดๆดำๆ อืม อืม หนังกรอบๆนะ กินน้ำเนี่ย
น้ำมันจะตู้เด้ยังอยู่ ในช่องฟิตก็ยังขวดนึง
แข็งเข้า ไก่ย่างก็ กินน้ำมันนี้ก็ได้ มันเย็นหลาย อากาศเย็นอยู่ อือหือ ไก่บ้านพี่น้องแซ่บๆ ขอบคุณค่ะ น้ำเย็นดีกว่า
เดือนขึ้นแล้ว ว่าสิไปไต่หนูซะดอก
ว่าอีกแล้ว และก็สิบ่ได้ว่าอีก
เดือนขึ้นแล้ว
แจ่วมะกอกมันแซ่บค่ะพี่น้อง อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ได้ยินอยู่บ่น้อ บ่แม่นลืมเอาเสียงขึ้นอีกแล้วบ่